ครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะฮะเราจะพามาทดสอบปืน Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีเงินเงากับสีดำนะครับ เรา นำมาสองสี ครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินเงา เปิดกล่องจากโรงงานมาในเวอร์ชั่นล่าสุดของ WE นะครับ คู่มือก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อก่อนจะเป็น คู่มือสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือแบบนี้ นี่ก็จะเป็นงานล็อตใหม่ล่าสุด ซึ่งรีวิวของ Beretta เอฟ เก้าสิบสอง ตัวนี้ผมเคยทำไว้เมื่อประมาณสัก สอง สองปีที่แล้วนะครับ สองถึงสาม ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็น รีวิว เก่าเนาะเขาเรียกเก่า แล้วจะมีหลายคนถามว่าไอเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยพี่ กับตัวเวอร์ชันเก่าต่างกันไหม ผมอยากบอกเลยว่าไม่ต่างครับ กล่อง นะครับ กล่องหน้าตากล่องแพ็กเกจทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมด เปลี่ยนแปลงอย่างเดียวก็แค่คู่มือนะครับ สีของคู่มือที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างยังคงเดิมนะครับ แมกกาซีนก็ยังเป็นเวอร์ชั่นเดิม นะครับ แบบเดิม ปืนสีเงินแมกกาซีนก็เป็นสีเงิน ปืนสีดำแมกกาซีนก็เป็นสีดำ นะครับ สีดำ โอเคนะครับ รีวิวนี้เราจะพามา ทดสอบนะครับ ความแรงด้วยนะ แล้วก็ดูในเรื่องของ การปรับ hop-up การเล่นนะฮะย้ำทวนกลับมาอีกทีนึงสำหรับใครหลายๆคนที่ คิดว่าจะซื้อปืนรุ่นนี้ไปเล่นนะครับ ว่าเล่นยังไง เติมแก๊สยังไง น้ำหนักเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ สมัยก่อนผมอาจจะทำรีวิวไม่ได้ค่อนข้างละเอียดแบบสมัยนี้นะ แต่สมัยนี้ก็ คือเราจะใส่เรื่องของ detail เข้าไป เยอะนิดนึงนะฮะ เยอะนิดนึง โอเค อันนี้ตัวปืนนะครับ กล้องก็น่าจะถ่ายไว้พอสมควรแล้ว สำหรับตัวปืนนะครับ ก็เป็นขนาด full size Beretta ไกเป็น double นะครับ ไกเป็น double ตัว ตัวนี้จะเป็นระบบ เขาเรียกว่าไม่มี full auto ถ้าเป็น full auto มันจะเป็น F เอ็ม เก้าสิบสอง F นะครับ หรือว่า เอฟ เก้าสิบสอง Auto หรือ ถ้า auto ที่มีขายณปัจจุบันนี้จะเป็น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง ที่มี รางใต้ใต้คางตัวนี้นะครับ จะเป็น เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง จะมีแค่สีอ๋อ เอ็ม เก้า เอ หนึ่ง มีสองสีครับ มีสีดำกับสีเงิน แต่ถ้าเป็น เอ็ม เก้าสิบสอง ตัวนี้ หรือว่า เอฟ เก้าสิบสอง ตัวนี้จะ ก็มีสองสีเหมือนกันนะครับ แต่จะมีระบบเดียวก็คือระบบ เป็นไกระบบไก double แล้วก็เป็นระบบยิงแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ไม่มี full auto โอเคนะครับ วิธีการถอดสไลด์นะครับสำหรับปืนรุ่นนี้นะง่ายๆเลยนะครับ กดฝั่งนี้ กดฝั่งนี้แล้วก็บิดตัวนี้ลง สไลด์ออกแค่นี้ครับง่ายๆ ภายใน เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วที่ทำรีวิวกับ ห้า ปีที่แล้วย้อนกลับไปที่ทำรีวิว หรือตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาโมเดลนี้นะครับ ก็ยังคงคลาสสิกเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไกก็ยัง double ได้นะโครงลูกสูบก็ยังเป็นฐานเหล็ก ลูกสูบก็ยังเป็นลูกสูบแบบเดิมนะครับ เป็นลูกสูบพลาสติกยาง O-ring อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ข้างในนี้จะประกอบไปด้วยเหล็กนะครับ อย่างหัวน็อตพวกแผ่นเหล็ก โครงสูบเนี่ยก็เป็นแผ่นเหล็กนะแล้วก็ยางก็คือยางหลังลูกสูบแล้วก็ลูกสูบที่เป็นพลาสติกนะครับเหล็กยางพลาสติกพวกนี้นะครับ เราจะเห็นว่าโรงงานเขาใส่หล่อลื่นที่เป็นซิลิโคนมานะครับแบบนี้นะน้ำมันแบบนี้นะซิลิโคนหล่อลื่นมานะครับดังนั้น ปืนเนี่ยควรจะมีน้ำมันที่เขาเรียกว่าน้ำมันหล่อลื่นซิลิโคนบำรุงรักษาอยู่ตลอดเวลา มีแค่นี้นะครับสำหรับภายในแล้วก็ การปรับ hop-up ปืนรุ่นนี้ รู้สึกว่าคลิปเก่าผมจะไม่ได้บอกไว้นะครับก็ ดึง guide rod ตัวนี้มาก่อน แล้วบิดเฉียงด้านข้างนี้นะครับนิดนึงแล้วยก ยกออกนะครับเพราะมันจะมี มุมตรงนี้ถ้าเป็นมุมนี้มันจะออกไปได้ถ้าเราบิดมุมนี้ บิดมุมนี้มามันจะออกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวลำกล้องเราสามารถถอดและยกออกมาแบบนี้ ทีนี้การปรับ hop-up ของ ปืนรุ่นนี้นะครับตัวลำกล้องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลื่อนได้ไม่มีไม่มีเหล็กไม่มีเหล็กร้อยร้อยตรงรูนี้นะครับไม่มีเหมือนมารุอีนะมารุอีจะจะล็อกตัวลำกล้องติดกับท่อนอกนะครับแต่ตัวนี้ WE จะอิสระนะครับแต่มีรูร้อยมาแต่ไม่ไม่ล็อกไว้นะครับ ดังนั้นวิธีการถอดตัวเรือน hop ออกมาง่ายมากสำหรับรุ่นนี้ เราเลื่อนตัวนี้ครับเลื่อนผ่านตัวนี้ ให้มันพ้น เห็นไหมให้มันพ้นมุมนี้ เราสไลด์ออกมาได้เลย เราจะเจอกับนี่ครับ ตัวทองเหลืองนะครับเอาไว้ปรับ เขาเรียกว่าปรับ hop-up ใช้ไขควงแบนนะครับในการหมุน หมุน ตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับตัว น็อตทองเหลืองเนี่ยก็จมลงไป ถ้าน็อตทองเหลืองจมลงไปแบบนี้ ตัวติ่งกด hop มันจะกดลงมาแบบนี้นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะแต่ถ้ามองดีๆนะครับ อ่า มันจะมีติ่ง ในกล้องพอมองเห็นอยู่ใช่ไหมครับ ด้านบน อ่านี่ครับติ่งตัวเนี้ย มันจะอยู่ที่ เราปรับตรงนี้ คือมันเป็นการปรับสูงต่ำของลูกนะครับถ้าเกิดเรากดลงลูกมันก็จะเหินขึ้นเวลาลูกมันผ่านลำกล้องแต่ถ้าเกิดมันเหินไปแล้วก็คลายครับ คลายทวนเข็มมานิดอย่างนี้นะฮะ มันก็จะได้ระดับทีนี้เราปรับตัวนี้เราก็ลองไปยิงดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับระยะก็ สิบถึงสิบห้า เมตรปืนตัวนี้ยิงไกลสุดก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับพูดถึงความไกลนะครับแต่ว่าถ้าระยะหวังผลก็ระยะ สิบถึงสิบห้า เมตรยิงกระป๋องโค้กยี่สิบ เมตรเนี่ย ยิงกระป๋องโค้กนี่สบายนะห้าเมตรสิบเมตรยิงฝาเบียร์นะเล่นกินตังกันได้นะประมาณนี้นี่คือการปรับ hop-up รุ่นนี้นะครับ แล้วสมมุติว่าเราปรับเสร็จเราก็สอดลำกล้องกลับเข้ามาในตัวสไลด์แบบนี้ลงมาแล้วก็ เหมือนเดิมครับ ใส่ตัวนี้ถ้าเราใส่ผิดมุม เราใส่ผิดมุมนะฮะมันจะเข้าไม่ได้แต่ถ้าเราใส่ถูกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมครับมันจะสไลด์เข้ามาที่เรือน hop ได้แล้วก็ บิดแกนเหล็กตัวนี้เสียบเข้ามา เสียบเข้ามาที่เรือน hop ครับเป็นอันเรียบร้อยครับในการปรับ hop-up ของตัวปืนรุ่น Beretta เอฟ เก้าสิบสอง หรือ เอ็ม เก้าสิบสอง เนาะ เอ็ม เก้าสิบสอง WE น้ำมันที่ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะฮะน้ำมันที่ใช้ฉีดหล่อลื่น บำรุงรักษาก็จะเป็นสเปรย์ซิลิโคนนะครับที่เราจะฉีดหล่อลื่นกันอยู่ตรงนี้ มีแค่นี้ครับ คือตัวสไลด์เนี่ยมันวิ่งอยู่บนโครงใช่ไหมครับแล้วก็เน้นตรงโครงนี้นิดนึงนะครับ เน้นตรงโครงนิดนึงทีนี้เราฉีดเสร็จแล้วก็สไลด์กลับเข้ามา ลักษณะแบบนี้ ขึ้นขึ้น ขึ้นเกือบไปแล้วขึ้นคันค้างสไลด์ไปก่อนแล้วก็บิดปิดตัวนี้แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ในคลิปวิดีโอเก่าเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกวิธีในการปรับ hop-up รุ่นนี้ไว้อย่างละเอียดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการทำรีวิวในเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็ย้อนกลับไปใน ในการเล่นแบบเวอร์ชั่นเก่าๆอีกทีหนึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรต่างอย่างที่ผมบอกทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมหมดนะฮะเพิ่มเติมก็แค่คู่มือเปลี่ยนไป ส่วนตัวสีเงินนี่ก็เหมือนกันครับวิธีการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันตัวปืนมี checker อยู่ตรงสไลด์ด้านหลังนะครับเอาไว้จับ ครับแล้วดึง safe อ่าสำหรับตัว safe นะครับ สองสีนี้เหมือนกันนะสำหรับตัว safe ถ้าเกิดเรา กด safe ตัวนี้ลงนะมันต้องมันแข็งนิดนึงนะเพื่อนๆนะมันต้องจับสองข้างแล้วออกแรงเยอะนิดนึงนะฮะแบบนี้ ออกแรงเยอะนิดนึงนะ เห็นไหมครับถ้าเรา safe เนี่ย ขึ้นขึ้นนกหรือขึ้นสไลด์ไว้เนี่ยมันจะ เหนี่ยวไกแล้วระบบไม่ทำงาน ถ้าเราดันตัวนี้ขึ้นแบบนี้ นะครับก็เป็นการปลด safe แต่มันจะมีตำแหน่งนี้นะตำแหน่งตรงตรงนี้นะครับกึ่งกลางนะ กึ่งกลางนี่ก็ยังยิงได้นะถ้าลงคือต้องลงให้สุด แบบนี้ สำหรับปืนรุ่นนี้นะต้องลงคือต้องลงให้ถึงตัวสีแดงเลย นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ดันขึ้น ถ้ามันยังฝืดๆอยู่นะครับให้เอาสเปรย์ซิลิโคนฉีดเพราะตัวนี้มีลูกปืนกับสปริง ดันล็อกอยู่นะครับทั้งซ้ายและขวานะฉีดหล่อลื่นแบบนี้นะฮะ สเปรย์ซิลิโคนนี้อย่างที่บอกครับฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืน หนึ่งกระป๋องห้าร้อยมิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบบาท เรียบร้อยครับตัวปืนสีเงิน ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับสีดำจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เพื่อนๆชอบสีไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับตัวสเปรย์ซิลิโคนเราใช้ให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ในเซตเนี่ยพร้อมเล่นเนี่ยมันควรจะต้องมีแก๊สกับลูกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีแก๊สไม่มีลูกก็จะเล่นไม่ได้ ขออนุญาตเลื่อนไปนิดนึงนะอันนี้เป็น ลูกกระสุนปืนหนึ่งถุงสี่พันนัดนะครับแล้วก็แก๊สหนึ่งกระป๋องสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะซื้อแต่ปืนแก๊สลูกแบบนี้ นะครับก็เล่นได้นะตัวปืน สามพันเก้าร้อย แก๊สลูกบวกเข้าไปอีกห้าร้อยก็เป็น สี่พันสี่ร้อย มีค่าขนส่งร้อยหนึ่งเบ็ดเสร็จชุดพร้อมเล่นสีเงิน สี่พันห้าร้อย นะครับเอามาบวกกับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บวกห้าร้อยก็เป็น สี่พัน แต่ถ้าเกิดใครจะเอาสเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษาก็เพิ่มไปอีกสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้แนะนำควรจะมีติดบ้านนะครับใช้ได้หลายงานนะแล้วก็ตัว speed loader อีกหนึ่งตัวถ้าจะเอาชุดใหญ่ก็จะมีแก๊สลูกนะครับซิลิโคน speed loader เซตนี้นะครับแล้วก็ค่าขนส่งทางเคอรี่ประมาณสองร้อยบาทนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นสี เงินเงาตัวนี้ชุดพร้อมเล่นอยู่ที่ ห้าพัน คือได้ทั้งหมดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำชุดพร้อมเล่นจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทอย่างนี้นะครับต่อณเวลานี้นะราคาณเวลานี้ก็คือจริงๆแล้วมันมันมีการขยับขึ้นของราคาตัวปืนแล้วแต่เรายังขายราคาเดิมอยู่นะครับแล้วก็ลูกปืนอัปเดตนิดนึงนอกจากสีขาวที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกลูกสีดำได้นะฮะ ลูกสีดำก็คือ เป็นลูกที่มาใหม่เม็ดข้างในก็จะเป็นสีดำแบบนี้แล้ว นะครับเป็นสีดำแบบนี้แล้ว ก็คือลูกลักษณะแบบนี้หนึ่งถุงสี่พันนัดสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน นี่นะครับ ต่อไป เป็นวิธีการเล่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไป เพิ่มรายละเอียดให้อีกนิดนึงก่อนไปขอชั่งน้ำหนักก่อนตัวปืนก่อนนะครับ ตัวปืนอยู่ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยกรัมเพิ่มแม็กเข้าไปอีก ก็จะเป็น หนึ่งพัน กับห้าสิบนะครับ หนึ่งพัน กับห้าสิบ กรัมหรือประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง ไม่ใช่หนึ่งกิโลกับอีกสามสิบนี้ไม่ใช่นะประมาณกิโลกับอีกหนึ่งกิโลกับหนึ่ง หนึ่งกิโลหนึ่งขีดโดยประมาณนะประมาณก็คือประมาณหนึ่งกิโลนั่นเอง เอ่อลำกล้องอ่ะมาดูลำกล้องนิดนึงนะฮะ แขวนสไลด์ไว้ก่อนนะลำกล้องนี้มุมนี้น่าจะง่ายนะครับ ลำกล้องเป็นห้านิ้วนะครับ ลำกล้องเป็นห้านิ้ว ความยาวของสไลด์ปืน เอาสไลด์ก่อนนะครับ สไลด์จะอยู่ที่สิบเก้าเซนนะหรือประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งถ้าเกิดลำกล้องรวมกับนกเลยนะครับก็ประมาณ ประมาณเก้านิ้วนะตรงนี้เลย เผื่อใครไปหากล่องใส่นะ ความสูงโดยทั่วไปจะประมาณห้านิ้วนะครับถ้าใส่แม็ก อ่าตัวนี้ประมาณหกนิ้ว รวมส่วนหลังนะครับอันนี้เผื่อไปหากล่องใส่หรือว่าตัดกล่องใส่เนาะ โอเคนะครับประมาณนี้ลำกล้องประมาณห้านิ้วนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็ วิธีการเติมแก๊สก็คว่ำหัวกระป๋องลงแล้วกดแก๊สลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการเติมแก๊สที่ถูกนะครับ อ่าแก๊สจะเข้าเยอะมาก อ่าถ้าเติมผิดก็จะเป็นวิธีการเอานี่ครับแมกกาซีนมากดลงกับกระป๋องแบบนี้ นี่ผมกดอยู่นะ นะฮะ อ่ากดอยู่แล้วลองดูนะครับว่าแก๊สเข้าแบบไหน ถ้าไม่มีแรงดันแก๊สเข้าเลยดังนั้นวิธีการเติมที่ถูกต้องต้องอย่างนี้นะครับ กดลงไปตรงๆอย่างนี้นะครับ นับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ประมาณห้าครั้งนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณสามวิอ่ะสามวิห้าครั้งอ่ะอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเกิดเราเติมลูกนะครับวิธีการเติมลูกก็ อย่างนี้ เห็นไหม แต่มันจะช้า มันมีช่องให้ใส่ตรงนี้ ถ้าเรามี speed loader อ่าถ้าเรามี speed loader ก็ เอาปากประกบตัวนี้ออกนะครับเอาเอาลูกใส่เข้ามาใน speed loader ลูกใส่ใน speed loader มันจะใส่ได้เก้าสิบนัดนะครับ แล้ว เอาปลายเล็บจิกตรงนี้ เลื่อนลงมา จะมีช่องใส่อยู่ตรงนี้ นะประมาณนี้เห็นไหมฮะ กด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 นะประมาณนี้ ลูกก็จะเข้ามาอยู่ในแมกกาซีน เดี๋ยวเราใช้ลูกสีดำในการทดสอบเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ได้ยี่สิบสี่นัดนะครับยี่สิบสี่นัด เดี๋ยวสัญญาเติมแก๊สเพิ่มไปตรงนี้นิดนึงนะ เมื่อกี้เราใส่ไม่ใส่ไม่เยอะนะโอเคมามีแก๊สแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแรงนะครับ แขวนสไลด์ไว้ก่อน เปิดเครื่องวัด สามร้อยสี่สิบสี่นะครับอันนี้แก๊สสิบสอง เค จี นะครับ สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยสามสิบสอง สามร้อยบวกนะครับความแรง โอเคนะครับแก๊สเริ่มอ่อนแล้วเพราะเราใส่ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนะครับ อันนี้ใส่อันนี้แม็กเนี้ยใส่แก๊สเต็มนะ เดี๋ยวปิดแล้วเปิดใหม่ก่อน ตัวสีเงินเนี่ยผมใส่แก๊สไม่ค่อยเยอะนะครับมันก็แม็กเดียวหมด สามร้อยห้าสิบสี่ สามร้อยสี่สิบห้า สามร้อยสามสิบเก้า สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบหกคือความแรงอยู่ที่สามร้อยสามสิบบวกนะครับสามร้อยสามสิบบวก อันนี้แม็กที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เราใส่แก๊สเยอะ คือโดยทั่วไปปืนรุ่นนี้มันจะยิงได้ประมาณสองแม็กนะครับแม็กที่สามเนี่ยควรที่จะเติม เติมจะเติมแก๊สนะครับเติมแก๊สเข้าไปแล้วก็เติมลูกเข้าไปเพิ่ม อันนี้เริ่มอ่อนแล้วนะฮะเห็นไหม อ่อนจนหมดไปเลย ลูกกระสุนหมดพอดีเลย นะครับแต่สไลด์ไม่ค้างนะครับเพราะว่าแก๊สมันหมดก่อน แก๊สมันหมดก่อน ถ้ามีแก๊สอยู่สมมุติถ้ามีแก๊สอยู่นะครับ เหนี่ยวไกได้เลยนะ ถ้ามีแก๊สอยู่สไลด์มันจะแขวน ประมาณนี้ ก็ สรุปก็คือการเติมแก๊สหนึ่งครั้งยิงได้สองแมกกาซีนพอเริ่มเข้าแมกกาซีนที่สามเพื่อนๆก็เติมแก๊สกับลูกอัดเข้าไปใหม่ได้เลยนะครับถ้าใครลงสนามก็คือ เรายิงไปสักสองแม็กแม็กที่สามก่อนเราจะลงสนามเนี่ยอัดแก๊สเพิ่มได้เลยนะครับเพราะแม็กเขาเป็นแม็กแม็กใหญ่แม็กมันก็ค่อนข้างใหญ่กว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งถ้าเป็นพวกหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย จะ แม็กเติมลูกครั้งหนึ่งเติมแก๊สครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เติม คือเติมแก๊สครั้งหนึ่งเติมลูกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมใหม่เรื่อยๆอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพวกแม็กใหญ่ๆอย่างกล็อกอย่างเบเรต้าเนี่ยก็ สองครั้งนะครับเติมแก๊สครั้งหนึ่งก็ยิงได้สองแถว โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับ Beretta เก้าสิบสอง นะ Beretta เก้าสิบสอง WE ก็แก๊สลูกซิลิโคน speed loader จัดให้ในคลิปนี้พร้อมเลย เพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับ ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่เอาปืนโมเดลเก่านะครับ ที่ขายกันอยู่ เป็นระยะเวลายาวนานกลับมาทำรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้ใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะนิดนึง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ เพื่อนท่านใดที่สนใจตัวสีเงินหรือตัวสีดำนะครับ สามารถแคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ แตะตรงชื่อคำว่าทดสอบจะมี คิว อาร์ Code นะครับ ปรากฏขึ้นจะเป็นทั้ง Facebook และ ไลน์ นะครับ หรือว่าใครที่สะดวกทาง Lazada แล้วก็ Shopee ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ของ Lazada อยู่ แล้วก็จะมีลิงก์ของ Shopee อยู่ ใครที่อยากตัดผ่านบัตรเครดิต หรืออยากผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือมีแต้ม point หรือว่ามีคะแนนสะสมจาก อ่า Shopee จะเอามาเป็นส่วนลดนะครับ ก็ บอกแอดมินได้นะครับ ทักเข้าไปใน ในข้อความของ Shopee ได้เลยนะครับ ใน Shopee ก็พิมพ์ชื่อร้านเข้าไปได้เลยครับ เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ ก็จะ มีลิงก์ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เลือกชมสินค้าหลายรุ่น ถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น แอท เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop ตัวนี้นะครับ เพจช่างยนต์ บี บี ตอนนี้ บินนะครับ โดนปิดกั้นไปเรียบร้อยแล้ว ก็เราจะใช้เพจ Facebook ชื่อว่าห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางนะครับ ลอง search ดูนะครับ ง่ายสุดเลยเพื่อนๆครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ มันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นครับ เพื่อนๆสะดวกช่องทาง ไหนก็ทักเข้ามาทางช่องทางที่มันมีสไลด์ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับ เอ็ม เก้าสิบสอง Beretta WE ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ